ร้านเจาะหูจิวลดาพัทยารับเจาะร่างกายค่ะ เจาะจมูกกันนะคะ ใครอยากเจาะมาหาป้านะ ที่ร้านใช้เข็มใหม่กับทุกคนค่ะ เจาะจมูกน้ำตาจะไหลนิดนึงไม่ต้องตกใจ เป็นเรื่องปกติของการเจาะจมูกนะคะ มีคำถามว่าเสริมดั้งเจาะจมูกได้ไหมได้นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับซิลิโคนอันสวยงามของน้องเลย นะคะ เจาะข้างจมูกเจาะได้นะคะสำหรับ คนที่เสริมจมูกมานะ ป้าไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับซิลิโคนของหนูนะคะ ใส่จิวแล้วนะจ๊ะ ใส่จิวแล้วนะจ๊ะ ไม่ต้องตกใจนะสีม่วงเป็นเป็นปากกายาม่วง <laughs> เด่นชัดขึ้นมาเลย ขอนิดนึงนะจ๊ะ เก่งมากน้ำตายังไม่ไหล คนนี้เก่ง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  ลืมตาซิน้ำตาไหลไหม เจ็บไหม
เจ็บไหมคะ
<laughs> ดูใกล้ๆดูใกล้ๆน้องบอกว่าไม่เจ็บ สวยค่ะ ขอบคุณค่ะ